โซนที่ 6 อิ่มเอมพระบารมี
โซนที่ 6 นี้นะคะมีชื่อว่าอิ่มเอมในพระบารมีค่ะ พูดไม่ออกอ่ะเตยเชื่อว่าถ้าทุกคนที่ได้มาเห็นมายืนตรงนี้แบบเตยนะคะจะต้องรู้สึกแบบพูดไม่ออกเหมือนกันซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยค่ะ ในบริเวณงานตรงนี้นะคะนอกจากคุณผู้ชมจะได้ร่วมกันชมภาพโครงการต่างๆนะคะในพระราชดำริและก็พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่เครือเจริญโภคภัณฑ์ได้น้อมถวายนะคะเรายังจะได้ร่วมกันลงนามนี่เลยค่ะถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะผ่านใบโพธิ์ทองแบบนี้ด้วยกันค่ะ แต่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะที่ดีใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพ่อของแผ่นดิน
เชิญทุกท่านมาอิ่มท้อง อิ่มสมอง และอิ่มใจ พร้อมเพลิดเพลินไปกับศาลาเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้เลยค่ะ